เออครับ ครับสวัสดีครับ ช่องยูแฟนๆช่อง YouTube ผอ.เผิ่งครับ วันนี้นะครับเรามา หว่านแหแม่น้ำชีนะครับกับ น้องณัฐวัฒน์ ณัฐวัฒน์อะไรนะ
ทวีพัฒน์ผาติ
ทวีพัฒน์ผาตินะครับ นี่เป็นเจ้าหน้าที่ของ
สำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่เจ็ดจังหวัดขอนแก่น
ครับ ขอนแก่นนะครับนี่ครับดูปลานะครับ ดูปลาครับนี่ปลาที่เราได้ไม่เท่าไหร่อะครับ
ห้า
มูลค่าเท่าไหร่นะนัทคิดว่า
ไม่ต่ำกว่าพันห้านะ
ไม่ต่ำกว่าพันห้านะปลาปลาเขากี่ตัว
ปลาสองตัว
สองตัวนะครับ
ปลากดคังหนึ่งตัว
ปลากดคังหนึ่งตัวปลา
แล้วก็ปลาตอง
ปลาตองไก่
ปลาช่อน
อ่าแล้วก็ปลา
ปลาขาว
อ่าไม่ใช่ปลาขาวครับปลา
ปลาตอง
ไม่ใช่ ไอ้ปลานั่นนั่นปลา
ปลาอะไรนะจอกจอกอ่ะ
เออปลาปลาโจกครับปลาโจกเออปลาโจกแล้วก็ปลาขาวช้างเหยียบนะครับนี่คือวันนี้วันวันอาทิตย์นะครับเราก็ออกมานะครับดูอีกครั้งหนึ่งครับคุณนัท
ปลาโจก
ครับนี่คือผอ.เผิ่งนะครับ <laughs> เอาอ่าเราจะกลับแล้วเรากลับด้วยเรือหางยาวครับเอามาเอาเอานัทเอาถ่ายถ่ายภาพเลยนะครับโอเคครับโอเคครับ เอานี้นะครับ
เอาเอาอันนี้ไปด้วยพี่พี่เอาอันนี้ไปจับด้วยเนี่ย
ฮะ
นี่นี่
อ๋อเอาไปเหรอ
อืม
เราเปิดหน้ากากดูสิครับว่าใช่ผอ.เผิ่งไหม อันนี้ขออนุญาตนะครับไม่ได้ใส่กางเกงนะครับเวลาลงน้ำมันจะมีปัญหาครับ นี่ครับดูดีครับดูดีครับ
ครับสุดยอดแล้ว
เอาของขอดีไหม
ครับสุดยอดแล้วครับอันนี้ครับ
เดือดไหม น้องชาย
โอเคครับ
สัปดาห์หน้าเราว่าไง
มาทุกวันเพราะว่า
มาทุกวัน
เราไม่ใช่คนรวยเราเป็นคนพอเพียงหากินพอเพียงแบบธรรมชาติ
เราไม่ค่อยรวยเนาะ เอานั่งลงนั่งลงครับนั่งลงครับผมจะขับเรือแล้วครับเรือหางยาวครับทีนี้โอ้โหมันช่างสุดยอดเหลือเกินนะครับนี่เป็นคลิปที่
ครับ
ผมขอต้องขออนุญาตนะครับ <laughs> ลงน้ำเราก็ใส่เฉพาะชุด ชุดว่ายน้ำนะครับอ้าวขออนุญาตขับเรือหางยาวนะครับไป
ครับ ก็อยู่
นี่เป็นคลิปหนึ่งนะครับ
อย่างพอเพียงอย่างนี้นะครับเพราะว่า ผมกับพี่ชายที่แสนดีเขาก็ประสบความสำเร็จหมดแล้วจัดเกษียณอยู่แล้วเขามีอ่าเนี่ยใจแบบว่าหากินพอเพียงแบบว่าไม่ต้องได้ อ่าไปซื้อกินอะไรครับของธรรมชาติเรา
เงินเดือนเหลือไม่เยอะครับ <laughs> จำเป็นนะครับเรา
ครับสำหรับคลิป
อ้าว
คลิปนี้นะครับก็ คงประสบความสำเร็จนะครับเพราะว่าได้มาสองคนเองได้ปลาแล้วก็ ก็คงจะกลับ ไปครอบครัวแล้วนะครับ สู่บ้านไปหาครอบครัวแล้ว
เรือหางยาวนะครับนี่เรือหางยาวคนนั้น
ครับแล้วก็เรือหางยาวครับ
คนนั้นสู้ๆครับ
ครับสู้ๆครับ
ยอด
โอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับอาจจะเป็นอาทิตย์หน้านะครับอาจจะอาจจะลงคลิปให้ท่านดูอีกนะครับ
เอ้ เรือหางยาวเรา
ขอบคุณมากๆนะครับอ่าสำหรับ
เราจะ มุ่งหน้าไปที่จอดนะครับที่จอดเรือนะครับจุดพิกัดที่บ้านสำโรงนะครับ
คนที่ ครับ ครับ ถ้าชอบใจก็อย่าลืมกด
บ้านสำโรงนะ
ครับกด
สำโรงนะครับหมู่ที่หนึ่งตำบลยางท่าแจ้งโกสุมพิสัยมหาสารคามนะครับ
กด sub กด subscribe ให้ด้วยนะครับถ้าชอบนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ามีความสุขแล้วครับ
นี่เป็นทริปที่สนุกมาก <laughs> สนุกไหมนะ
สนุกครับแค่นี้ครับ
ข้าวเที่ยงไม่กินเลย
ครับครับข้าวเที่ยงยังไม่กินเลยครับ
นี่สุดยอดเลยครับปลาเขา
<laughs> ก็ขอให้ขอบคุณมากนะครับ
สองตัวนี่สุดยอดแล้ว
สำหรับวันนี้ก็คงจะยุติแค่นี้นะครับ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
โอเคครับ